โอ้โหรีวิวเหรอโอ้โหไอ้พวกเด็กพวกนี้เหรอ
เอา น้ำหน่อยไหมหลวงพี่เจน้ำหน่อยไหม
<coughs> แล้วผมเป็นคนพูดตรงเลยไอ้เป้าเนี่ยนะมันก็มีศักยภาพแหละ แต่ว่าเวลามันไปเล่นในทีมโรงเรียนเนี่ยพวกนี้เนี่ย ในเมื่อมันอยู่สโมสรใหญ่แล้วเนี่ยหนึ่งมันต้องเด่นสอง มันต้อง มีอะไรที่เหนือกว่าพวกเขาอะ เพราะว่า เด็กๆหลายคนที่มาอยู่ BG เนี่ย เขาก็มีโอกาสที่ดีที่มาแล้วกันนะ ก็ผมอาจจะไม่รู้ว่า จะมาอยู่แล้วจะเป็นไงแต่ว่าเวลามาอยู่แล้วผมก็จะพูดตรงๆกับพวกน้องทุกคนอะว่าแบบ คือมาอยู่แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่ามึงกลับไปมึงคิดว่ามึงเก่งแบบนี้มึงยังไม่เก่งเลยนะ เพราะสำหรับผมเนี่ยกว่าจะพูดคำว่าคนนึงเก่งเนี่ยมันก็ถ้าพูดแบบตรงๆอะเนาะก็พูดว่ายากเพราะฉะนั้นพวกน้องต้องพัฒนาต่อไป เพราะฟุตบอลมันหนทางยาวไกลตอนนี้มึงยังไม่เก่งหรอก ตราบใดถ้ามึงยังไม่ได้ลงเล่น ยังไม่ได้แบบพิสูจน์ตัวเอง ไม่มีทาง คือผมไม่มีทาง
เฮ้ยว่าเพื่อคนตายคนตาย
ใครคนตาย
คนชัดนะ
นั่นแหละ
คนตาย
เพราะว่าคือ ถ้ายิ่งมาเทียบกับตัวผมเองตอนสมัยเด็กๆนี่คือแบบ มันผมขึ้นมายากกว่า เพราะฉะนั้นแล้วผมก็ต้อง ขัดเกลาพวกไอเด็กเหล่านี้ให้ได้มากสุดเพราะว่าเราเนี่ยอยู่พอมันได้มาอยู่กับเราเนี่ยเราต้องบอกความจริงเนาะคือผมก็พูดตรงๆพูดตรงๆในสนามแต่ไม่ได้ไปด่ามันแล้วก็จะสอนในสิ่งที่มันขาด นอกสนามก็มึงจะทำอะไรชีวิตมึงก็เรื่องของมึงอะไรเงี้ย ในสนามมึงต้องเก่งถ้ามึงเก่งเนี่ยทีมจะดีขึ้น เพราะฟุตบอลมันไม่มีเด็กไม่มีผู้ใหญ่เนี่ยมึงเก่งกว่ามึงก็ได้เล่น มึงเก่งกว่ามึงก็ได้เงินเยอะ เพราะฟุตบอลทุกกีฬาเนี่ยคือเราชอบเพราะอะไรเราชอบเพราะมึงเก่งใช่ไหม กูให้เงินมึงเพราะอะไร ก็เพราะว่ามึงเก่ง ได้เงินเดือนเยอะเพราะมึงเก่ง ผมจะมาจ้างน้ำหาอะไรเงินเดือนน้อยจ้างเปลืองโควต้าแล้วไล่ออกไปหมด ใช่ไหมแค่นั้นแหละ มันก็มีรุ่นน้องผมเยอะเวลามันย้ายออกไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เล่นมัน ไม่มีชื่อมันก็บอก เด็กสมัยใหม่มันจะบอกนะผมซ้อมดีพี่ ผมซ้อมโคตรดีเลย หลายคนเลยนะ ผมซ้อมดีมากผมบอกมึงซ้อมดีแล้วมึงไม่ได้ลงอ่ะ เนี่ยแล้วมันก็บอกก็โค้ชเขาไม่เอาลงเขาเอาคนนี้ลงนี่อย่างงู้นอย่างนี้ แล้วใครบอกมึงซ้อมดีเนี่ยพวกเพื่อนพวกพี่ผมก็บอกผมซ้อมดีซ้อมโถ่ไอเวรซ้อมดีไม่ได้ลง มึงซ้อมดีเพื่อนมึงก็คงเพื่อนมึงมีสิทธิ์เหรอที่เอามึงลงบอกมึงซ้อมดีซ้อมดี สุดท้ายผมอยากย้ายทีม ผมอยากไปที่อื่นแล้วไปที่อื่นมึงคิดว่ามึงจะได้เล่นเหรอ ไม่ได้เล่นหรอก เพราะ ถ้ามึงอยู่ ดิวิชั่น3ดิวิชั่นอะไรวะมี4ป่ะวะเฮ้ยประเทศเรามี4ป่ะไม่มีดิวิชั่น3ดิวิชั่น4ถ้ามึงยังไม่ได้ลงเนี่ยนะ
ดิวิชั่น3ครับ
มึงไปที่อื่นมึงจะได้ลงไหมล่ะ
มีเดินสาย
โอ้ได้ผมพูดตรงๆนะเดี๋ยวก็เจ็บกันหมด รีวิวจูดรีวิวไปแล้วไง หูย ก็บอกแล้วว่าน้องมันหล่อ ผมมันน่ารัก น้องก็มีเทคนิคนะ แล้วก็จะมีความอินดี้ ไม่ ผมรู้สึกว่าซ้อมดีแค่ไหนมันอาจจะอยู่กันจริงอยู่แต่ถ้าคุณดีกว่าไงคุณก็ได้เล่นฟุตบอลอ่ะผมต่อให้คุณจะนิสัย ไม่ดี สมมุตินะ example นะนิสัยไม่ดีแบบข้างนอกสนามแต่ในสนามคุณสามารถแบบ คุณเล่นเก่งอ่ะ ยังไงโค้ชก็ต้องเอาคุณเล่นอ่ะ จริงปะ มันไม่มีโค้ชคนไหนเอาคนเก่งจัดๆไม่เล่นหรอกมันก็ตอบยากนะพี่ คือแบบจริงๆแล้วเนี่ยผมคุยกับพี่อุ้มพี่มุ้ยพี่ตองพี่ตังนะแบบคุยในอนาคตคือเราต้องเปลี่ยนหลายๆความคิด มากเลยคือความคิด พื้นฐานเรา เหมือนยังเป็นความคิดมันเป็นความคิดที่ยังไม่ได้ถูกต้องกับการทั้ง เขาเรียกอะไรการเข้าใจฟุตบอลอะ <coughs> ไม่ ผมไม่อยากพูดหรอกผมจะพูดในวันที่ผม วันไหนรู้สึกพร้อมแล้วรู้สึกแบบไอ้นี่เนาะ เพราะว่า อยากพัฒนาแบบฟุตบอลในระยะยาวมากกว่าเนี่ยเพราะคนไม่เข้าใจฟุตบอลเนี่ยโคตรเยอะเลย แบบเยอะมากเลย เช็คก็คุยกันบ่อยนะเช็คแบงค์เป็นคนที่ทัศนคติดีในการเล่นฟุตบอลอะไรเงี้ยพอเขามีความมีทัศนคติที่ดีที่เล่นเนี่ยมันก็ทำให้เขาได้ ไปได้ไกลครับ รอซอสเด้อรอซอสพี่อุ้มมาดิไอ้ต้นเนี่ยไอ้เพื่อนรักผมอะมันไม่รู้มันไปพูดกับเนี้ยกับ พี่อุ้มอะพี่อุ้มก็มาพูดไงรอซอสผมก็เลยพูดมั่งอะดิ จริงๆฟุตบอลมันรายละเอียดเยอะครับรายละเอียดเยอะรายละเอียดเยอะแบบมากๆเลยแต่ว่าแบบ คือนอนน้อยทำให้ฝีมือตก มันไม่เกี่ยวอยู่ จะพูดไงดี คือ นอนน้อยมันก็แล้วแต่คนนะถ้าคือฟุตบอลอาชีพเล่นได้จบ นอกสนามอันนี้คือแบบพูดตรงคุณจะแบบ จะไปเมาหัวลาน้ำคุณมาซ้อมได้ ตรงเวลาคุณเล่นได้ performance คุณดีจบเลยจบอันนี้คือจบที่แม่งเรื่องคุณเลย แต่ถ้าคุณเมา มาเล่นไม่ได้มาซ้อมไม่ตรงเวลา คุณทำตัวบ้าๆทำตัวแบบสารเลวเนาะ นอกสนาม และในสนามซ้อมคุณเล่นไม่ได้ทำไม่ดีอันนี้คือก็เรื่องคุณสุดท้ายสัญญาคุณก็หมดไปเขาก็เลิกจ้างก็มีแค่นั้นครับฟุตบอลอาชีพ เพราะว่าผม โตจนแบบ เห็นเด็ก โตมากับเด็กรุ่นน้องก็เยอะ หลายๆคนติดทีมชาติไวก็เยอะเพื่อนผมติดทีมชาติไวก็มากมายครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย คือบ้านเราแบบก็ยังติดภาพจำแบบความคิดแฟนบอลนะแบบ ไอ้นี่แม่งซะไปเมาอีกแล้วเมาอีกแล้ว คือมันก็มีเตือนได้เนาะ คือถ้ามึงไปกินก่อนแข่ง2 วันอย่างเงี้ย มันสมควรไหมล่ะ มันก็ไม่สมควรใช่ไหม ก็เรื่องของมึงอะถ้าไปกินสองวันก่อนแข่งก็ กูเป็นเจ้าของทีมไม่รู้จะจ้างน้ำหาอะไร ฟ้องเหรอ จริงๆผมเป็นคนตรงนะจริงๆอยากจะพูดแต่ว่าตรงกว่านี้มีอีกเยอะ ไอ้ฟ้องเนี่ยมัน ผมว่ามันมีศักยภาพมากๆเลยนะแล้วก็คิดว่ามัน ต้องได้เล่น ผมคิดว่าถ้าเขาอยู่ต่ออย่างเงี้ย โหก็น่าจะได้รอซอสอะ แต่ถ้าไม่อยู่ต่อ BG อาจจะซอสด้วยเดี๋ยวผมจะเป็นเอเย่นมาแล้วอยู่ BG ด้วย รอซอสไอ้ฟ้องดีกว่า เพราะน้องๆทุกคนที่ผมเคยบอกเนี่ย ที่ผมเคยพูดในไปเจลีกทุกคนนะ จะบอกให้สายตาผมเนี่ยไปเจลีกทุกคนแต่ไปแล้วจะได้เล่นไม่ได้เล่นอีกเรื่องนะแต่ที่ผมบอกนี่ไปเจลีกทุกคน ที่ผมพูดมา พูดก่อนที่มันจะไปด้วย ก็เลย ไอ้ฟ้องก็อยากให้เขาเล่นนะมันมีพรสวรรค์นะ และผมคิดว่าก็ดีกว่า คือเราก็ต้องเชียร์น้องเราดีกว่าญี่ปุ่นหลายคนแล้วกัน คือญี่ปุ่นหลายๆคนเขาจะเล่นตามแบบ ระบบที่เขาต้องการเป๊ะๆอย่างนี้ไง แต่ฟุตบอลไทยนักฟุตบอลไทยไม่ใช่สายที่แบบ ต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตลอดไง เพราะว่าตัวผมเองผมก็ไม่ชอบอะไรเงี้ย นักฟุตบอลเราโตมามันหนึ่งเรามาจาก การซ้อมหนักๆมันก็ต้องมีพรสวรรค์เข้ามาเกี่ยวใช่ป่ะมันก็มีเทคนิคในการเล่นในสนามมันก็ต้องมีจินตนาการของฟุตบอลไม่งั้นเราจะเล่นบอลไปเพื่ออะไร เล่นบอลแบบ จอยเหรอ ถูกป่ะ นั่นแหละ เพราะว่าผมก็อยากให้น้องๆคนไทยไปแล้วได้เล่นอะไรเงี้ยโอ้โห จุดเบลรีวิวไปแล้วไอ้ก๊อฟเสกสรรเหรอไอ้ก๊อฟเนี่ยเสกสรรเนี่ยถ้ามันไม่ได้แบบ เกเรนอกสนามแล้วแบบมีวินัยหมั่นฝึกซ้อมแล้วแบบไม่ได้แบบมีความ เหลิงกับ อะไรนะมันก็น่าจะไปได้คนหนึ่งแหละไอ้ก๊อฟเสกสรร แล้วก็มีใครไอ้คัคณะคำยก ไอ้เด็กรุ่นใหม่นะ ที่ผมรู้สึกว่ามีศักยภาพที่จะ ไปได้เนาะ ไปเมืองนอกอ่ะ ไอ้อีกลาสอีกคนเนาะ ใครอ่ะอีกลาสถ้าอีกลาสมันเป็นเด็กดีนะ แต่มันชอบมาวุ่นวายห้องผมนะมันติดทีมชาติชุดใหญ่มันบอก ผมมีพี่เจเป็นไอดอลครับผมมีพี่เจเป็นไอดอล มันเข้ามาป่วนผมมากเลยผมบอก มันจะมากินข้าวเสร็จมัน ผมเดินไงเซฟมันก็เดินมาข้างๆผมพี่เจไปไหนอ่ะผมไปด้วยได้ไหมผมบอก ไม่เอากูรำคาญมึงไปไหนก็ไปไป ผมก็พูดอย่างเงี้ย มันก็ซึมเลยโอ้แล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวมาอีกแล้วพี่เจอยู่ห้องอะไรครับ ผมว่ามึงไปไม่ต้องมายุ่งกับกู
มันนอนกับใครไปทีมชาติ
มานอนไก่แทน แต่พี่รำคาญไงพี่
อ๋อไอเทพศิริ เทพศิริเหรอ
มันอยากจะมาอยู่ห้องกูกูก็จะนอนมั่งกลางวัน ก็ผมอยากพี่ไปไหนเดี๋ยวพี่ก็ทิ้งผม
ไม่แล้วพี่อยู่ห้องไหม
อยู่แต่กูรำคาญมันไง ใครอ่ะมีไอ้เจ้าเหนือไอ้เหนือนี่ถ้ามันไม่ไปติดหญิงนะ มันก็น่าจะไปได้ไกลมีใครกะ อีกลาดอีกไอเด็กซีเกมเนี่ยนะผมว่าบอกไอ้ปอนกับไอ้ชานม คือผมเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้จักเด็กรุ่นใหม่เยอะเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ชอบดูบอล แต่ถ้าใครแบบเด่นๆเงี้ยอาจจะจำชื่อได้ถ้าไม่เด่นนี่ไม่รู้จัก เอาพูดตรงๆเนาะ ถ้าเด่นๆนี่อาจจะพอจำรู้สึกอยากดูพัฒนาการมัน ยกเว้นมันจะอยู่ทีมเดียวผมถ้าอยู่ทีมเดียว BG เนี่ยก็ตามดูทุกคนนะจะถามว่ามึงเป็นไงมั่ง บางทีก็โทรมาแม่งโทรมา มันก็โดนผมด่าไปทุกคนอ่ะ เพราะอยู่แล้วเราสอนเงี้ย สอนหมดอ่ะ ขี้เกียจให้มันผ่านถ้ามันไม่ฟังก็ขี้เกียจสอนเรื่องของพวกมึงอะ แล้วใครอะเมื่อกี้กูพูดถึงแล้วกูลืมแล้วกูพูดเยอะ
เหนือ
เออ พูดไปแล้ว ไออีกลาสไงไออีกลาสนี่มันมีรูปถ่ายพี่ชายก็พี่ชายเป็นไอดอลผม ไอ้บัง ไอ้โฟแบร์โฟแบร์ <coughs> โฟแบร์มีศักยภาพนะ แต่ว่าโฟแบร์อาจจะต้องถ้าอยากจะ สู้แบบระดับเอเชียอะไรเงี้ยโฟแบร์ต้องไปเพิ่ม กล้ามเนื้อเพราะโฟ เพิ่มกล้ามเนื้อแบบข้างบนให้มันไอ้นี่อีกนิดนึงเชื่อผม แต่ถ้าเล่นในลีกเนี้ยสบายเป็นปีกที่โคตรน่ากลัวเลยเขาจะมีท่าเก่งเขาอยู่ผมแอบติดตามเขาอยู่น้องโฟแบร์ท่าเก่งเขาจะจึ๊กจึ๊กจึ๊กแบบท่าฟุตซอล